ไม่รู้จัก
นิทัศน์อธิบดีกรมน้ำไง
ไม่รู้จักเลย
ก็มันแต่มันบอกว่าเขามาให้ที่ในงานน่ะแล้วนายบอกไม่มี
ไม่มีนิทัศน์ไม่มา
ไม่เขาบอกเขาส่งคนมายังได้ชนะไฟบีก็โทรหามันสิผมให้เบอร์แล้วก็โทรไป เพราะผมโทรไปแล้วมันบอกให้แล้วท่านก็ไปตามเรื่องคือถ้าผมไปจ้อแจ้งอะไรจ๋าผมแบบละเอียด
สวัสดีครับผม
ไม่จำเป็นว่า
ที่เป็น
fiscal
รุ่น
สองครับ
สอง
ไม่ได้ตาม
นะ
ยังดูหนุ่มครับ
เก่งเรื่องดาวเทียม
วันนี้ไม่มีดาวเทียมมา ไม่มีถ่ายทอดดาวเทียมมา
ตำแหน่งท่านยาว
ยาวยาว
ขอโทษ ที่วรวุฒิที่เป็นสารานิกร
ตามได้
ที่เป็นพวกหนังสือ
ต้องตาม
ที่ท่าน
ตาม
ที่
เรียบร้อยแล้ว
directory เล่มใหญ่
โทรไปเลยโทรไปเลย
ใช่
ครับผมเป็นตัว
ดูแล้วศักยภาพสูงมากครับ
ไม่
แล้ว
คือโทรกันช่วยกันหลายคนไม่ใช่ผมคนเดียว ช่วยกันตรวจช่วยกันเลย
แค่นั้นเอง
ดูมีศักยภาพสูง
แล้วในขณะเดียวกัน
ขอบคุณ
น่าภาคภูมิใจ
ถ้าเป็นบ.